เมืองที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ อุ้ย ของอยู่ข้างบน ไปไงวะ อ๋อ คือด้านนี้ ฟาร์มของ หาของเดียวตอนนี้ ดูสิอะไรเอ่ย โอ้ย เหล็ก เหล็กเลเวลห้า ของดี ต้องการไว้ตีบวกแล้ว ตอนนี้เรากำลัง ออนแอร์ โอ้โห ได้หนังเวลห้าอีก เหล็กอีก โอ้โห เจ๋ง เอาไว้ตีบวก อุ้ย โอ้โห ได้หนัง หนังห้าอีกแล้ว มีแต่ของดีที่เนี่ย แต่คนมันหายไปไหนว่ามันโล่งเกินผิดปกติไปแล้ว เจอธงฮะ safe zone ปากไปก่อนเลย ขโมยของเหรอ ไม่สนใจคนข้างหลังเลยนะ แทงก็ให้ทะลุลำไส้ใหญ่นี่ ไม่ตายก็เจออีกหนึ่งกระบวนท่า ยังไงควงเข้าไป เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ทันพอดีฮะ ไม่งั้นหัวยู่แน่เรา แหม่กำลังง้างเลย ขึ้นไปดูข้างบนต่อฮะ มีของให้ฟาร์มหรือเปล่า โอ้โห มีของอะโอ้ย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย มัน มันสั่น มีตัวอะไรมา เอาไม่มีนะ โอ้ย โอ้โห นู่น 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 เห็นไหม นี่มันมังกรของลุงเลิงไอตอนแรกนี่หว่า ที่มันขโมยไปอะ เหี้ยตัวโคตรใหญ่ โอ้ย เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่ตายสักที โอ้ย โอ้ย เอาพามา นี่ คุยกันเข้าไป โทษทีได้ยี่สิบ อ้าว หนีเฉย มาแล้วประตูวัดใจ ใครๆก็ชอบ แต่ผมไม่ชอบเลย อ่ะ มา เราไปรู้อะไรรอเราอยู่ฮะ ไปดูกันเลยดีกว่า โอ้ ซอมบี้ฮะ มีแต่ซอมบี้กีกี้เดินเต็มไปหมด เฮ้ย สร้อยเราทำงานนะ เปล่งแสง อ้าว เธอเองเหรออีหนู ดีเลย ต้องการเจอตัวอยู่พอดี ฉันจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กันแล้วกัน เขาเรียกว่าพลังมังกรแห่งวัยเยาว์ อืม ควักมันขึ้นมา แปรเปลี่ยนเป็นหอกแล้วเคลื่องออกไป เออ กูผิดอะไรเนี่ย ปาเสกกูทำไม โอ้โห ซอมบี้กำลังโดนดูดเข้าไปฮะ พลังมหาศาล เกิดเป็นพายุไต้ฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นปีศาจที่อ่อนแอ หรือบุคคลที่ไร้พลัง เมื่อได้รับพลังนี้เข้าไป ก็สามารถกลายเป็นจอมมารได้ทั้งนั้น โอ้โห เมื่อกี้ตัวมันยังกระเปียกอยู่เลย อะไรวะน่ะ โอ้โห บาโฟ ไม่ใช่ ไททัน อะไรวะเนี่ย โคตรน่าเกลียดเลย ตัวเบลเลอร์ บล็อกเข้าไปหนึ่งทีเตะสวนนะแล้วก็ทำการวิ่งเข้าไปใกล้สาดสาดสาดน้ำแข็งสาดน้ำแข็งสาดน้ำแข็งสาดเข้าไป โอ้โหสาดไม่โดนเลยเพราะมันอยู่ไกลไป เวรกรรมอ่ะมาอีกแล้วท่านี้บล็อกเข้าไปอีกทีนี่เหมือนไม่เข็ดนะเรา ไปใกล้แขนนะ สาดมันนี่นี่อ้าว ไม่เข้า อ๋อแขนมันดับไปแล้วฮะ ยิงขาแล้วกันนะ เดี๋ยวเว้นระยะห่างกัน โอ้โหหางสะบัด แรงจัด กินเลือดก่อน อ้าวปล่อยพลังมาเหรอเวียงคืนเด้เวียงอีกลูกหนึ่งโอ้โหมีสามลูกแต่ไม่เป็นไรฮะมันล้มไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราทำการ สังหารโอ๊ย อยู่ข้างบน อ๋อแดงๆข้างบนนะมันให้เราปีนนะ ปีนยังไงวะนี่เหรอ ไม่ใช่ดิมันต้องขึ้นตัวมันนะขึ้นยังไงวะเนี่ยนี่เหรออุ้ย ปีนผ่านขนนะ ขนอะไรก็ไม่รู้อะ น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินตัวมันเนี่ย เรารีบข้ามดีกว่าได้จบจบ เออทีมลูกตาเรียบร้อยอะโอ้โห ผ่านสักทีอะ โอ้ดูดิ อุ้ยไขมัน เลือดน่าเกลียดน่ากลัว โคตรน่าเกลียดเลย ตัวแล้วก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราจัดการเรียบร้อยแล้วเราคารวะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฟสสองโอ้โห แล้วแม่ง โอ้โหดูดิ น่าเกลียดกว่าเดิมอีกอะไรวะเนี่ย เป็นก้อนเนื้อเลยฮะโอ้โหแล้วโอ้โหดิ้น ดิ้นน่ารักตะลักตะมุตะมินี่แน่ โอ้โหเป็นวัววัวที่มีอะไรเนี่ยแขนออกมาจากปาก โคตรน่าน่าเกลียดเลย ไม่เป็นไรฮะเราเราเว้นระยะเอ้ยโอ้โหทันพอดีฮะ กระโดดขึ้นมา แล้วไงต่ออ๋อให้เราตีตีฟรีเลยใช่ไหมโอเคงั้นรีบใส่ใส่ท่าเราใส่ท่ากระบวนท่าทะลวงทะลวง เฮ้ยโอ้โหหลุดแล้ว โอ้โหเดี๋ยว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 ไม่ดีฮะไม่ดีฮะออกออกออกก่อนออกก่อนฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ขนลุก ดิ้นทีขนลุกเลย โอ้โหสะบัดแขน แล้วอะไรมันงอกขยันงอกข้างๆบางทางเดินเราเนี่ย คือมาแล้วมาแล้ว โอเคอะ สวยได้แล้วแทง โดนกูละ โอ้โหน่าเกลียดชิบหายเลย โดนกูเนี่ยควักออกมาลูกตาอ้าวทีเดียวตายเลยฮะโอ้โห โอเคฮะดีฮะสวยฮะ ไม่อยากสู้มันนานนะเพราะว่าน่าเกลียดเหลือเกินขอคารวะให้ความน่าเกลียดของมึงเลยอ่ะเอาไปหนึ่งที อ้าวแม่สาวคนที่เป็นใครฮะโดนจับใครก็จับไป อ้าวไอ้ลุงเลิง มันโผล่ไปทุกที่จริงๆจับใครก็ไม่รู้อะนะ เรียบร้อย อ๋อ น่าจะเป็นคนตระกูลซุนนะ คนนี้เขารีบมาช่วยฮะ นี่ไง พวกฝ่ายแม่ทัพซุน
城内に向かわれました。
บรรดาพลทหารนะ
どういうことだ。
ตระกูลซุน
何か異変があったのかもしれません。父上が怪しげな同志と話
เอาละเรามาอยู่ในเรื่องของพี่น้องตระกูลซุนแล้ว เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะ ขอหยุดความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปเหมือนเดิมอะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่ผ่านทางมา ฝากกดติดตามกด subscribe ฮะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับผม เอาละเดี๋ยวค่อยมาเจอเจอกันวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม